หนึ่งอีกนิดนึง
เฮ้สวัสดีครับผม CRK นะครับ วันนี้ผมนะพาทีม CRK ทุกคนมากินข้าวกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Hinata นะครับ ถ้าเกิดว่าใครจำกันได้นะฮะตอนเราทำคลิปตะลุยกินอาหารกลางวันครั้งที่สองร้านนี้เราทำเป็นร้านอาหารกลางวัน
ร้านแรกเลยร้านแรกเลย
เป็นร้านแรกเลยใครสนใจกดไปดูที่ปุ่มไอได้ วันนี้เรามากินเป็นอาหารกลางคืนแทนเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างนะฮะอันนี้ก็นี่คือเมนูที่เราสั่งกันมานะครับโอ้โห
เรียกว่าพวกมึงตายอดตายหาเลยว่าอะไร
แต่ว่าถ้าเกิดเรามากินเฉยๆเนี่ยมันก็คงจะเฉยๆไปใช่ไหมที่รัก
เออ แล้วเมื่อกี้
ที่รักที่รักจะไม่สนใจกล้องเลย
เขารอเมื่อไหร่มึงจะให้กูกิน
อ๋อเหรอไม่ได้เพราะว่าก่อนถ่ายมีคนคนนึงห้ามผมไว้
ทำไมวะ แล้วปัญหาคือมันเพิ่งคิด
ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะมานั่งกินข้าวธรรมดาแต่พอดีครีเอทีฟคนใหม่ช่องเราเนี่ยเขาคิดคอนเทนต์เอาไว้อะไรฮะซี
ใคร
ปกติแล้วพวกเราเวลากินข้าวกันนะจะกินแล้วจะแบบจะตัวเอียงบิดเบี้ยวยิ้มเคลิ้มตัวไหลไปกับโต๊ะใช่ไหม
เรียกว่ามี react แล้วกัน
ใช่นั่นคือการ react ของช่องพวกเราทั้งหมดแต่ที่ซีคิดเมื่อกี้นี้เลยเนี่ยคือกินอะแล้วห้ามมี
อ่า
react เว้ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ฝืนธรรมชาตินี่แหละที่ผมอยากจะเห็นจากช่อง
ฝืนธรรมชาติ
มันเป็นยังไงเมื่อกี้ก็กินอยู่ห้าม react ยังไงวะ
ไหนปกติพี่สอนกินแล้วเป็นยังไงฮะ ทำไมพี่คิ้วกระตุกพี่เป็น
ห้าม react แต่ว่าอย่าออกนอกหน้าเกิน
ฮะ
ถ้าเป็นไอกิมเหรอ
ยังไงฮะยังไง แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเริ่มอายตัวเองจริงนะ อันนี้เป็นตัวอย่างยังไม่เริ่มเกม
คนที่แพ้ต้องกินวาซาบิก้อนหนึ่งทั้งก้อนคำเดียว
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเราจะให้ทุกคนเล่นกันเราอยากให้เล่นกันเท่าเทียมนี่ลืมแนะนำอีกตัวละครหนึ่งนี่น้องฝึกงานคนใหม่ของเราน้องนนท์ครับมึงนั่นแหละ
สวัสดีครับผม
นี่น้องนนท์นะฮะฝึกงานเป็น editor นะฮะคนใหม่ของเราโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่า คนแรกที่เราจะเริ่มเดี๋ยวเราให้ซีก่อนในเมื่อคุณเป็นคนแรกผมเลือกของให้และเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะให้ใครเล่นต่อมึงเอาของอันนั้นให้เขาผมให้อันแรกเป็นอันนี้ครับนี่ก็คือเต้าหู้นมสดเมนูนี้คือเป็นเต้าหู้ทำให้มันนิ่มๆนุ่มๆย้ำห้าม
หก นุ่ม
reaction
ๆอืม
หน้าตรงนิ่งเข้าไว้
ก่อนอื่นเลยนะฮะราดซอสให้ทั่วๆก่อน
นี่
ได้อยู่
ปกตินี่ซีเป็นคนที่ชอบกินเมนูตระกูลเต้าหู้บ้างนะฮะวาซาบิเยอะแล้วมึงออก
ปกติ
react วาซาบินี่ก็นับนะ
สามสองหนึ่ง
เขียวเขียวอย่าดึงตึง
เฮ้ยมันละลายไปในปาก
มึงนี่
อ้าวแล้วมึง react ทำไม
เฮีย
นี่คุณโดนแล้วนะคุณโดนค่าโทษแล้วนะ
โดนละหนึ่งโดนละหนึ่งโดนละหนึ่ง
โดนแล้วนะโดนแล้วหนึ่ง
โยนเลย
เอาโยน
โยนต่อเลย
โยน ใครถึงสามแต้มก่อนโดนอ่ะเดี๋ยวผมจะนับให้
หนึ่งสอง
สาม สอง นนท์เป็นอะไรอ่ะทำไมทำไม นนท์ออกเร็วจังเลยอร่อยเหรอ
โอเค
บอกหน่อยมันเป็นไงมันเป็นไง
ใช่แบบที่พี่ซีบอกก็คือมันละลายในปาก
อ่ะนนท์เลือกเมนูมาแล้วจะให้ใคร
อันนี้ให้พี่เฟิร์สเลย
อ่า สันในไก่วาซาบิคุณมีเวลาสามวินาทีคาดโทษได้เต็มสามแต้มเท่านั้นถ้าครบสามแต้มก่อนแพ้นะครับ สาม สอง หนึ่ง หนึ่งนิด หนึ่งหน่อย ศูนย์เอาเลยรอด
อร่อย
เป็นไงรสชาติเป็นไง
รอด
มันจะมีความนุ่มเคี้ยวง่ายแล้วรสวาซาบิเพิ่มเข้ามาครับถ้าแบบคนชอบกินวาซาบิได้อยู่แล้วก็แนะนำด้วย
อ่าประมาณนั้น อ่ะเลือกเมนูเลือกคนครับ
นี่เลยข้าวหน้าหมูย่างให้ใครนั่นเหรอ พี่คิม
เอาแล้วไอ้เหี้ยพี่น้องท้องรัก
ก็รู้ว่าเราเป็นเกาเมนูไก่วันนี้เยอะเลยยื่นข้าวหมูมาให้หน้าตาแบบอันอันนี้คือมีกินมาแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าหน้าตามันก็โหดใช้ได้โหดไปถึงกูโดนแน่ๆ
คำโตๆเลยคำโตๆคำเบิ่มเบิ่ม
คำโต
สาม
สองหนึ่งยิ้มมายิ้มมา
หนึ่งนิด
นี่
หนึ่งหน่อยหนึ่งน้อย
หนึ่งหน่อย
น้อยน้อย
น้อย แล้วหนึ่งแล้วมันต่ออะไรวะ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะสูนวะ
โดนตั้งแต่สองแล้วอะ
เป็นไงบ้าง
เนื้อมันนุ่มตอนแรกนึกว่าเนื้อมันจะแข็งแต่ว่าเคี้ยวไปแล้วเนื้อมันนุ่มฉ่ำเคี้ยวหนุบหนับอร่อยมากเมนูต่อไปนี่เลยเพิ่งมาใหม่อูด้งแกงกะหรี่นะครับผมบอกเลยว่ากะหรี่นี่เพราะเราตีประจำใช่ตีแกงตอนอาหาร
ตีแกงตอนทำอาหารใช่ไหม ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ละลาย
ใช่ไม่ละลายมันต้องละลายให้เป็นน้ำแล้วลงไปแช่ นี่คืออูด้งแกงกะหรี่นะเป็นเมนูใหม่ของร้านนะครับเมนูเส้นแบบนี้ผมขอมอบให้คนที่ผมรัก เฮ้ย
โอ้ยหวานเฉยเลย
เออ
ที่รัก เขามอบให้
แล้วกูก็แพ้เมนูเส้นด้วยนะ
ขอแบบใส่ช้อนคำใหญ่ๆเบิ่มๆ
หนึ่งสอง
สาม สอง หนึ่งหนึ่งนิดหนึ่งหน่อยนิดนึงนะ เลือกให้คนอื่นไหม รสชาติเป็นไง
หอม มันหอมแกงกะหรี่มากแล้วแบบเส้นมันนุ่ม พอมันกินแบบร้อนๆอ่ะมันแบบสดชื่น
เหลือคนเดียวแล้วล่ะในรอบวงตอนนี้อ่ะเลือกอะไรเลือกอะไร
ยังไม่มีใครลองของทอดเลยนี่หว่า
ใช่
นะนี่ละกัน
โอ้ จะบอกว่านี่เมนูแนะนำของร้านด้วย
โอ้โหชิ้นเบ้อเริ่มเลยขอเล็กหน่อยได้ไหม
นี่นี่มีชิ้นเล็กอยู่ชิ้นเล็ก
ปัญหาคือถ้าเกินเดี๋ยวแพ้แตก
อันนี้บอกท่านผู้ชมก่อนเขาเพิ่งมาไปผ่าฟันคุดมา
เพิ่งมาวันคุดมาอ่านี่เลยเดี๋ยวมันจะไม่ครบสูตรใช่ไหม
อ่า นะฮะแล้วก็จิ้มมาโยหน่อยนึง
กูต่อให้นับห้าเลย
โอ้ ให้รู้ว่าคนจริงมันเป็นยังไง
เออ
ให้เด็กมันดู
การเป็นตากล้องที่โอชินับไม่ถ้วน
อ่ะ เอ่อ
แบบเขาตั้งแต่กรุงเทพเชียงใหม่โค้งต่างประเทศหรือแม้แต่เมียเก่าที่คุณมะมีหมดทุกอาณาเขตการกินครั้งนี้มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน
กูว่าไก่มันไม่อร่อยนะ หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห ห้า สี่ สาม สอง
คิ้วกระตุก double เลยอ่ะ
แป๊บนึงพี่สองคนอื่นเนี่ยยังทนได้แต่คิ้วมึงห้ามไม่อยู่เลยตรงนี้
ต้องบอกเลยว่าไก่คาราโอเกะร้านเนี้ยดีมากแล้วเป็นแบบเป็นไก่แบบมีข้อกรุบๆเฮ้ยบอกเลยสุดยอด
โอ้ย ตอนนี้เราหมดรอบแรกแล้วในรอบที่หนึ่งนี้นะฮะคนที่โดนก็มีซีนนท์กูแล้วก็มึงนะพี่สองสี่คนไปสู่รอบที่สองกัน โอเคฮะตอนนี้เข้าสู่รอบที่สองแล้วนะครับผมรอบนี้เราจะเริ่มต้นจากคนที่ฝ่าฟันคุดก่อนนะครับผมนั่นก็คือพี่สอนนั่นเองนะ
เอาไอ้ตัวข้างๆกูเนี่ยไอ้ซี่มึงคิดเกมนี้นักใช่ไหม
โอ้โห
แล้วของชอบมึงคือหนังไก่ด้วยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปรุงให้
โอ้โห นี่โอ้โห
เดี๋ยวรอดูมึงเดี๋ยว
อ่า
เอานะ
พร้อมนะครับผม
สาม สอง หนึ่ง
เห็นเลยครับ ฮะสาม
ศู
ศูนย์หมดเวลาครับผม
นย์
เฮียอร่อยที่หาย กั้นหายใจนะเว้ยเมื่อกี้นะคือถ้าใครชอบหนังไก่นะแล้วโดนอันนี้เข้าไปไม่รอด
อ๋อ
โดนแน่ๆ
อยากจะให้ใครกินต่อครับ
อืมต่อไปขอเลือกพี่คิมดีกว่ารักพี่มากให้อันนี้เลย
อ่า ไอ้เหี้ย
Reaction ตั้งแต่ตอนนี้นะปะวะ
กูนับศูนย์จุดห้าแล้วกัน
ไม่ไม่กูยังไม่ได้กินยากิโซบะห่อไข่มันออกมาแล้วแล้วก็หั่นไข่ต้องเอาหมูชาชูเขาด้วยนี่หมูผัดตรงนี้อ่า
ไหน ชาชูชูไง
ไข่แดงตลกเหรอ ให้นับห้าวิเลย
เอ้ยเอาจริงว่าเอาจริงว่า
เอาจริง
ก่อนจะเริ่มพี่รักผมขนาดไหน
ก็นี่ไงกูต่อให้มึงห้าวิเลย
ผมขอสิบได้ป่ะพี่รักผมขนาดไหนถ้าพี่รักผมพี่ตอบเลย
สู้ดิ เราต้องสู้
รักน้องเรา
เอาเปล่าก้าวผมเปล่า
สู้
รักน้องเรา
มีวันนี้เพราะน้องชื่นชม สิบวิเลยสู้อะไรไม่สู้สู้เอาชนะ ไฮ ไม่ใช่เหรอหรือว่าอะไรเนี่ยพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
เอายัง
กวาดเข้าไปกวาดเข้าไปเลย
ปากเข้าไปปากเข้าไป
อ่ะครบ
เอาอีก
ให้หมด
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
ให้หมดให้หมด ให้หมดให้หมด
หนึ่ง
สี่ เก้า
เก้า แปด
เจ
เจ็
็
ด
ด
หก
เดี๋ยวอะไรอ่ะห้า
ห้า
นั่นน่ะยิ้มแล้วยิ้มแล้วนะ
สี่สามดูมือดูมือ
สองหนึ่ง
หนึ่งนี้
หนึ่งครึ่ง
ยิ้มแล้วอะยิ้มแล้วอะ
หนึ่งครึ่ง หนึ่งอีกนิดนึง
อีกนิดนึง อ่ะศูนย์
จริงๆตะกี้เนี้ยมันก้ำกึ่งก้ำกึ่งมากเลยนะผมขอถามความเห็นทุกคนว่านับหรือไม่นับครับทุกท่าน
ในเมื่อช่องเราเป็นช่องแห่งประชาธิปไตยเสียงมีอยู่ห้าเสียงให้ทุกคนยื่นมือมาอย่างนี้เห็นด้วยว่าโดนให้คว่ำไม่เห็นด้วยให้หงายผมเชื่อมั่นในตัวพวกคุณนะว่าพวกคุณมีประชาธิปไตยที่เพียงพอสามสองหนึ่งไอ้
เมนูต่อไปเลยป่ะ
เฟิร์ส เมนูนี้เลยครับหมูสามชั้นย่างซอสมิโซะเมนูนี้เป็นเมนูชอบและเมนูโปรดของผมอย่างมากผมอยากให้คุณได้ลองสิบวิป่ะ
เอาจัดไปดิ
เอ้ยสามสองหนึ่งไป สิบ เก้า สอง หนึ่งนี่มึงเคี้ยวหรือมึงยิ้มหรือมึงอะไร
เดี๋ยว
เอ้ยหนึ่งนิดนึงนะนิดนึงนะ
ไอ้รสชาติเป็นไงบ้างวะ
เอ้ยรสชาติยังไงอ่ะดีมากดีมากหอมหอมไหมหอมไหม แบบหอมหอมอมหอม โดนโทษไปหนึ่งอันครับบวกหนึ่งเลย เป็นไงรสชาติเป็นไง นี่ไง reaction ของจริง
นี่ไงมาแล้ว
ตัวหมูมันอะเคี้ยวได้เรื่อยๆความดีของมันคือมิโซะมันหอมอะ
ใหญ่ใช่ไหม
ส่งให้ใครต่อ
จำจี้มัก
โอ้โหเดี๋ยว
ทองร้องผู้
อ่าที่รัก
อ้าว
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ปรุง
กุ้งย่าง
แต่จุ้งตัวเนี้ยกินปกติไม่ได้มันกินแบบ
ต้องยังไง
ต้องยังไงครับ
โอ้โห
โอ้โหบีบมะนาว
กะจะให้กรี๊ดเลยปะ
ขอมอบพี่เมย์ครับ
นี่ปกติหากินได้แถวเมียนมานะนะ
ทำไมวะ
ทำไมฮะ
ย่างกุ้ง
สิบวิเหรอ
อุ้ย
สิบ เก้า
จ้า
หนึ่ง กุ้ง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 
เนี่ย ไม่ได้มาจากอาหารเลย
ใส่ใส่ใส่เข้าไปอุ้ยอร่อยมาก
ไหลไหลแล้วไหลแล้ว
มันเป็นยังไง พูดไม่ได้พูดไม่ได้อ๋อโอเคจบแค่นี้เลือกใครต่อ
ให้นอนแล้วกัน
อ่า
อ่าโนนโนนปกติโนนชอบกินอะไร เอ่อ โอเคยากเลย โอ้ นี่คือซึคุเนะชีสต้องบอกก่อนว่าซึคุเนะคืออะไรซึคุเนะก็คือลูกชิ้นไก่ก็คือเป็นเอาเนื้อเนื้อบดเนื้อไก่เนี่ยมาบดกันให้ปั้นกลายเป็นลูกชิ้นแล้วไปย่างอ่ะลองดูอันนี้เป็นแบบย่างเกลือนะแบบย่างเกลือ
คำเต็มคำ
เออ สิบนี่ตอน
เฮ้ยมึงนับสิบเลยเหรอ
เก้าเอาเอาให้ครบแปดเจ็ด
ตาไม่ลอกแรก
หกตาเลือกตามันทำอะไรมาวะ เฮ้ยเริ่มมีรอยยิ้มสี่สามสองหนึ่ง ซึ้งแล้วน้ำใจสาวใช่ไหม โดนแล้วบวกหนึ่ง รสชาติเป็นไง อันนี้ไม่ใช่ reaction อร่อยนะครับโดนร้อนใน
อร่อยมากๆพี่
อร่อยมาก
แต่ที่สำคัญคือโดนร้อนใน
ๆเอาโดนร้อนใน คุณนนท์ครับในฐานะเด็กฝึกงานคุณจะเลือกอะไรให้กับตากล้องไอดอลอันดับหนึ่งของประเทศครับ
นี่เลยพี่
เย้
ไก่ย่างเกลือจ้า
โอ้
บีบมะนาวด้วย
เฮ้ยปรุงเลยปรุงเลยนนท์นนท์เต็มที่เต็มที่นนท์
ขยี้ขยี้
เขาทำอะไรกับพี่ซีไว้
มันป้ายจริงว่ะ
มึงเอาคืนอย่างสาสม
มันป้ายจริงว่ะ
ป้ายวะ
แป๊บหนึ่งนะนนท์กูกูมีคำถามมึงโกรธอะไรเขาเนี่ย
ขอบคุณครับกูไม่มีสิทธิ์เถียงอะไรมึงเลยบอกเลยนะกูจะไม่โดน
มั่นใจไหมว่าไม่โดนมากแค่ไหน
อันนี้กูให้สองแต้มเลย
งั้นหมายความว่าถ้าเกิดว่าพี่ react ทุกอย่างจะจบเกมจบพี่โดนลงโทษเลยนะ
มาเลย
ดิว สุดยอด
บอกเลยนะคำเนี้ยหมดไม้เลยไม่มี react แน่นอน
อ๋อ
ระวังแผลฉีกนะพี่
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม สี่เอาพังเลย
เป็นไร เป็นไรพี่รู้ว่าอร่อย
ตาปิดเลย
เปรี้ยว
ไม่มีรสตับอะไรลงมาเลย
บีบจนเปลือกมันจะแห้งอยู่แล้ว
อยากบอกอะไรกับน้องสุดที่รักของพี่ นนท์มีอะไรอยากจะบอกกับพี่สอน เพราะฉะนั้นคนที่จะโดนลงโทษวันนี้คือพี่สอน แทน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 
Yes my lord
ว้า
เดี๋ยวนะไอตอนไปบอกเขาขอชุดตุชุดโตนิดหน่อยนิดหน่อย
เขาตกป่ะแป๊บนึงเขาตกแล้วว่าแป๊บนึง
โดนลงโทษแล้วก็ต้องไปเว้ยมาเว้ย
เฮ้ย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 
โอ้
เป็นไงบ้างพี่
มาเยอะๆนะ
เป็นอะไรพี่ กินน้ำกินท่าก่อนนะกินท่า
เฮ้ยพี่สอนไอไออะไรเนี่ยไออะไรไออะไรอ่ะ
I love you
ไม่ reaction หน่อยเหรอว่ารสชาติเป็นยังไง
โอ้ยังไม่ออกอีกเหรอ
เหี้ยน้ำตาไหล
นี่คือสงสารใช่ปะไหม
สะใจ สุดปัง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 ปีหน้า ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะในวงอาหารของโต๊ะ CRK นะครับผมพวกเราทุกคนก็สนุกสนานนะพี่รู้สึกไงบ้างคะนนท์ เข้ามาใหม่มาเจอสถานการณ์แบบนี้เป็นไง
เอ่อผมว่าน้องเขาแรงต่ำกว่าพี่
กำลังนิ่งชาร์จแบตอ่ะถามคุณดีกว่ารู้สึกยังไงพี่สอน
คิดทำไมเนี่ยตอนกินเนี่ยผมก็ไม่รู้มันโค้งตอนขับรถมึงโค้งแต่กูจะพุ่ง
ถือว่าเป็นบรรยากาศสนุกสนานนะปกติเราก็เวลามากินเราก็จะมานั่งกินอย่างเงี้ยพูดคุยเล่นกันสนุกสนานแบบนี้แหละก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันว่าปกติแล้วเวลาเรากินข้าวเราก็จะทำกันอย่างเงี้ยเล่นกันอย่างเงี้ยยังไงก็วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับก็คือร้าน Hinata นะครับผมนะขอบคุณมากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะให้เรานะครับมาถ่ายบรรยากาศแบบนี้อีกทำคอนเทนต์แบบนี้อีกเป็นกันเองแบบนี้อีกนะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะครับที่ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับผมสุดท้ายนี้นะก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กับช่อง CRK ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราทุกสัปดาห์นะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม กระดิ่งของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ก่อนจะจบคลิปกันนะครับผมอยากให้ฝากร้านหน่อย
ค่ะ สวัสดีครับ ค่ะขอบคุณด้วยค่ะ
ครับผม เห็นบอกว่าจะเปิดสาขาใหม่ด้วยเปิดที่ไหน
ใช่ค่ะกำลังจะเปิดสาขาที่สุทธิสารนะครับ
อ๋อสุทธิสาร
ครับผม
อ่ายังไงก็รอติดตามกันได้นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อยู่แถวสุทธิสารก็มาแถวนี้ได้
ได้ค่ะ
อยู่ตรงแถวอโศก
อโศกค่ะที่กับ
นะครับผม
เจ เอ็ม Grammy ค่ะ
อ่าใกล้ๆกับตึกแกรมมี่เลยนะครับผมไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ครับ ค่ะขอบคุณมากครับคุณเจมส์ ありがとうございます。はい。
ครับ ขอขอบคุณเหล่าพลพรรคความรักความเมตตาทุกท่านไม่ว่าจะเป็นสมาชิกโหยหาแบบย่อมเยาแบบน่ารักและสมาชิกโหยหาแบบร้อนแรงได้แก่นุ่มนิ่มเซลโม ดอท แอล สุทธินันท์สุขประเสริฐและฟารุกโรบินขอขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนให้กับช่องเรานะครับ พี่สองทำอะไร
ร้อนดิวาซาบิก้อนนี่
โกรธอะไรมา
ไล่โกรธพวกมึงอ่ะ